น้องเห็นเห็ดอีกแล้วค่ะ มาจ้ะมา เห็นจูบมันนะจ้ะเด้อจูบเห็ดปวกค่ะพี่น้อง นี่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  จูบเห็ดปวกจ้าเห็นบ่ค่ะ จูมกระจิบกระจิอยู่นะพี่น้องเอ้ยจูมเล็กๆ กล้องเวียนหัวบ่ค่ะ <laughs> กล้องบ่ดีเด้อค่ะเด้อ กล้องมือถือ เอาเบิดเลย ให้ยายหนิงกินเด้อจะไปฝากยายหนิงซอง ยายหนิงพาชิมค่ะพี่น้อง ยายหนิงเพิ่นจมอยากกินแกงเห็ด หาไปฝากเพิ่นจ้ะพี่น้อง โอ้ย พี่ค่ะพี่ ทางพี่ก็หลายขนาดพี่น้องเอ้ยพี่ พี่เอาเบิ้งน้ำเดียวค่ะ อย่าพาเวียนหัวเด้อค่ะเด้อ เห็ดปวกเนาะค่ะเนาะ นี่พี่ค่ะ เห็นบ่คะนี่โอ้ยไก่นะกล้องพี่ พี่
อืมพี่
อืมมันกำลังเอาปิดไว้ กำลังสิออก ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน พี่ก็กำลังสิออกเลยทางนี้ก็ อื่นเข้ามาอีก อืม เห็ดยายเอ้ย จูมน้อยๆนึงค่ะ นี่ แล้วเบิ่งแน่เบิ่งซอยเคยแน่จูมเห็ดปวก เห็ดปวกแดง <laughs> เห็นป่ะจ้า โอ้ยจูมเห็ดปวกแดงพี่น้องเอ้ย ออกไปทั่ว ออกไปทั่วบริเวณนี้เนาะค่ะเนาะ
อือฮึ อือฮึ
อืม ลามไปเมื่อหน้าตึกบะ
อืม
ดอกเห็ดพี่น้อง ดอกจูม ทางโอ้ยสับสับ คิดว่าอื่นมาเอามา มันมีหมู่มากกันก็มา นี่เปิ้ล
อืม
นี่มันเป็นนี่นี่มันเป็นกระดานนะ นั่นแหละ
ถึกเอ็ดมั้งถึกเอ็ดแล้วมัน นั่น
คันนะ
ใช่
เจ็บเจ็บคันคัน เจ็บคันคันนะคะ อืมอีปุอีปุ <laughs> ตากล้อง อืมค่ะ เป็นเห็ดโคตรแท้ อื่นมาก็โผล่เดี๋ยวเมื่อวานนี้มายัง
คือว่าอันใหญ่จ้ะคือว่ามื้ออื่นสิมาอีก
อืมพอได้จำนั้นเอาจำนั้นแหละ อืมยายหนิงเอ้ยได้กินนะเด้อเห็ดปวกอ่ะเด้อเดี๋ยวจะไปฝากยายหนิงเด้อนี่เด้อ สิเอาเห็ดปวกไปฝากยายหนิงนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเจอกันเด้อยายหนิงเด้อ เดี๋ยวเจอกันนะคะยายหนิง อ่าเวียนหัวบ่ค่ะ เฮ้ยกับเวียนคือเดียว จ้าเดี๋ยวเห็ดปวกไปฝากยายหนิงเลยจ้ะเด้อนี่ สำหรับคลิปนี้กันนะคะเดี๋ยวเห็ดปวกไปฝากยายหนิงกันเด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า โชคหมานจ้า